English?
ไทย
ลาวอีสาน
Where are you going?
ไปไหน
ไปไส
Are you feeling well?
สบายดีไหม
สำบายดีอยู่ติ
The weather is really hot today, man.
วันนี้อากาศร้อนมาก
โอ้มื้อนี้ก็ฮ้อนคักโพด
Work is really tiring, isn't it?
ทำงานนี่เหนื่อยเนาะ
เฮ็ดงานเมื่อยกะด้อกะเดี้ยเว้ย
โอ้ยเมื่อยคักเนาะ Please calm down.
ช่วยใจเย็นๆหน่อยนะครับ
เดี๋ยวใจห่มๆก่อน
ใจหอมๆว่ะ Let's work together next time.
ครั้งหน้ามาทำงานด้วยกันนะ
มื้อหน้าเจ้ามาเฮ็ดเวียกนำกันเด้อ
I'm very happy to meet you.
รู้สึกดีใจที่ได้เจอคุณครับ
ข้อยรู้สึกดีใจเติบที่ได้พ้อกับเจ้า
โอ้ย ดีใจคือกัน I gotta say, I had a lot of fun today.
บอกเลยว่าวันนี้สนุกมาก
ข้อยเว้าซื่อๆซะมื้อนี้นี่ม่วนกุบ
อุ้ยมันกลุ่มเลย We want to travel around Isan together.
อยากไปเที่ยวอีสานด้วยกัน
ซุมเจ้าอยากไปเที่ยวอีสานติ
ไป
มามาข้อยสิพาไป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 
ไปไปไป